สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมาดูกันเนาะว่าควรจะต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับแหมเมื่อกี้ผมก็แอบดูของชาวพิจิกไปแล้วนะก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรนะครับเริ่มมาใบแรกเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยที่ จะตั้งอกตั้งใจทำอะไรนะครับก็อย่าไขว้เขวแล้วกันนะครับบางทีเนี่ยมันมีอาจจะนอกลู่นอกทางบ้างนะแล้วก็ทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยทำงานนะหรือว่าทำเป้าหมายของตัวเองเนี่ยสำเร็จเสร็จได้ช้าว่างั้นเถอะนะครับนะบางคนบอกแหมมันเป็นทุกราศีไหมนะมันก็เป็นทุกราศีแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะนะเน้นหนักหน่อยในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องที่2เขาพูดถึงอะไรแหมมาอย่างนี้ก็บอกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยขมุกขมัวนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะอะไร save ได้ก็ save แล้วกันนะครับอย่ามาบอกว่าโอ้จานนี่มึงชวนให้ ประหยัดนะหรือว่าแหม่เคี่ยวนะเขาเรียกเอาให้มันผ่านพ้นไปก่อนนะครับใจเย็นๆนะ เรื่องเงินเรื่องทองสำคัญนะครับสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีพิจิกนะครับก็บอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย มันจะมีภาวะอึดอัดนะหรือว่าบางคนเนี่ยแหมเรื่องเงินเรื่องทองมาบอกคนใกล้ตัวยังนะคอยมานะก่อกวนอีกนะหรือว่าทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยอึดอัดได้นะครับอันนี้อาจจะโยงไปถึงเรื่องเงินด้วยนะแล้วก็เรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับโหหลายสิ่งหลายอย่างนะยังไงก็ขอให้มันผ่านพ้นนะหลังจากสงกรานต์แล้วก็ขอให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกทุกท่านนะครับ